อยากไปแคมปิ้งคิดถึงศรีราชาแคมป์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
แม่ลูกจอมแคมป์
แม่ลูกจอมแค น
วันนี้หนูมีอะไรมาเสนอคะเพิ่งมาเลย
วันนี้จะมารีวิวโต๊ะ
คืออะไร คืออะไร
อลูมิเนียมแบบ
โอ้โห
พกพานั่นเองนะคะ
โต๊ะ โอเคเรามาวัดกันซิว่ามันอยู่ในถุงว่ามันเท่าไหร่ถุงหนานะ
หนามากเลย
67
17
โอเคอ่ะ
กว้าง
15โอเค
15.5 เซน
แล้วหนูมาดูตอนกลางสิ
โอเคแกะออกมาเลย
ดูถุง ก่อนดูถุงก่อนอยากให้กล้องมาดูข้างในว่าถุงมันจะมี กันน้ำนะคะแล้วมันจะมีเขาเรียกนะแบ่งเป็น2ช่องอย่างเงี้ย กันกระแทกเนาะกันเป็น รอยขีดข่วนโอ้โห โอ้แล้วก็ ชุด นี่ตั้งไว้ไหนมีชิ้นส่วนมันมาดูสิประกอบชิ้นส่วนก่อนไหมจะได้ใส่ง่ายๆเนาะเราจะลองหานี้เห็นป่ะเห็นไหมใส่
ดึงออก โอเคก็ใส่ตามรูเลยนะคะ
แล้วตรงนั้นมันจะ โอเค
โอเค
นี่เห็นไหม ใช่ไหมนั่นนี่ป่ะอันนี้มาช่วยกัน ขามันสี่หน้าอย่างนี้ป่ะตรงไหมโอเคตรงถูกต้องกดลงเลย
นี่
นี่ เสร็จแล้ว
กดไม่ได้อะ
เท่าไหร่
สูง53เซน
53กว้าง
กว้าง50เซน
เก้าอี้ไซส์นี้หนูลองนั่งสิ นั่งโอ เคเนาะแบบ
พอดีเลย
นะ มีคนกินข้าวเนาะเล็กๆเหมาะสำหรับครอบครัวสัก 3-4 คนเนาะกำลังพอดีเลยโอเคข้อดีของมันคืออะไรหนู
โอเค ข้อดีของมันคือมัน แข็งแรงทนทาน
เป็นอลูมิเนียมเนาะไม่เกิดสนิมใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็พกพาง่ายถุงแค่นี้เอง ใส่เป้ได้นะ โอ้
หรือไม่ก็สะพายไปถืออย่างนี้ก็ได้
อย่างนี้ใช่ไหมวิธีเก็บก็ไม่ยากเลย
ดึงออกมาเหมือนเดิม
ใช่แล้ว โอเค อ่ะนั่งไม่เก็บนี้ช่วยกันอ๋อ อ๋อ ใช่แล้ว
อ๋อ
แล้วเวลาเก็บตรงนี้มันจะไม่เป็นรอย พับอย่างนี้ โอเค
โอเค ส่วนมันก็
ถุงมา
มี3ชิ้นนะคะ
มี3ชิ้น4สินิ้ว
อ๋อใช่สี่
อ่ะใส่
ใส่ตรงนี้
อะไรก่อนก็ได้อ่ะอันนี้ก่อนได้ได้เอาตรงไปดูสิ
ใส่ไปดู
พกพาง่ายไม่กระทัดนะ ใช้ดีดีอันนี้ที่เป็นไซส์ใหญ่กว่านี้เนาะมันก็จะ